พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมลูกา ลูกาบทที่หนึ่ง คำอุทิศแก่เทโอฟิลัส เนื่องจากมีหลายคนอุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆ ซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเรา ตามที่คนเหล่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นกับตาเองตั้งแต่ต้น และเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้นแสดงให้เรารู้ เพราะเหตุนี้ หลังจากที่ข้าพเจ้าสืบเสาะเรื่องราวเหล่านี้อย่างละเอียดตั้งแต่แรก จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับ เพื่อท่านเทโอฟิลัสที่เคารพยิ่ง เพื่อให้ท่านรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นที่เคยมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ การพยากรณ์เรื่องกำเนิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ในรัชกาลของเฮโรด กษัตริย์ของยูเดีย มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา ซึ่งอยู่ในกองเวรอาบิยา ภรรยาของเสคาริยาชื่อเอลิซาเบธ อยู่ในตระกูลอาโรน ท่านทั้งสองเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีที่ติเลย แต่ท่านทั้งสองไม่มีบุตร เพราะว่านางเอลิซาเบธเป็นหมัน และท่านทั้งสองก็ชราแล้ว เมื่อเสคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิต เข้าเฝ้าพระเจ้าในคราวที่กองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านเป็นผู้ที่จับได้ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิต จึงต้องเข้าไปในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเผาเครื่องหอมบูชา ส่วนประชาชนอธิษฐานอยู่ข้างนอก ในระหว่างที่เผาเครื่องหอมนั้น มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่เสคาริยา ยืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผาเครื่องหอมนั้น เมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เสคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางเอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น ท่านจะมีความยินดีและเปรมปรี และคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลย และเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคนให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของพวกเขา เขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดชของเอลียา ให้พ่อกลับคืนดีกับลูก และให้คนดื้อด้านกลับได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจะเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เสคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่า ข้าพเจ้าจะรู้แน่ได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าชรา และภรรยาก็อายุมากแล้ว ทูตสวรรค์องค์นั้นจึงตอบว่า เราคือกาเบรียล ซึ่งยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และพระองค์ทรงใช้ให้มาพูดกับท่าน และนำข่าวดีนี้มาแจ้ง นี่แน่ เพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเราที่จะสำเร็จตามกำหนด ท่านจะเป็นใบ้ พูดไม่ได้จนกว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น คนทั้งหลายที่คอยเสคาริยาก็ประหลาดใจ เพราะท่านอยู่ในพระวิหารนานมาก เมื่อท่านออกมาก็พูดกับพวกเขาไม่ได้ คนทั้งหลายจึงตระหนักว่าท่านได้เห็นนิมิตในพระวิหาร ท่านเอาแต่ทำบุ้ยใบ้กับพวกเขา และพูดไม่ได้อยู่อย่างนั้น เมื่อหมดเวรของท่านแล้ว ท่านก็กลับบ้าน ภายหลังนางเอลิซาเบธภรรยาของท่านตั้งครรภ์ และอยู่กับบ้านอย่างเงียบๆห้าเดือน นางกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้า ในวันที่พระองค์ทอดพระเนตร เพื่อว่าความอดสูของข้าพเจ้าที่มีอยู่ท่ามกลางคนทั้งปวงจะหมดสิ้นไป การพยากรณ์
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ แบ่งปันนะครับพระวจนะของพระเจ้านะครับลูกาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบห้านะครับก็ ตั้งแต่วันนี้นะครับก็ เราจะทำเฝ้าเดียวลูกาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับก็ ข้อที่ห้านะครับ ในรัชกาลของเฮโรดกษัตริย์นะครับองค์ ของยูเดียนะครับมีปุโรหิตคนหนึ่ง ชื่อเซการียาซึ่งอยู่ในกองเวร อาบียาภรรยาของเซการียาชื่อเอลิซาเบธอยู่ในตระกูลอาโรนนะครับ ในสมัยนั้นนะครับเรา ต้องเข้าใจว่าในรัชกาลของเฮโรดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ ประมาณ สี่ร้อยปีนะครับ ระหว่าง สมัยพันธสัญญาเก่ากับสมัยพันธสัญญาใหม่นั้นนะครับก็ ในสี่ร้อยปีนะครับไม่มีการเผยจาก พระเจ้า แล้วแล้วก็ตอนนั้นก็ ชนชาติยิวนะครับก็อยู่ใน ใต้การบังคับของ ประเทศโรมนะครับ แล้ว แล้วก็ เป็นผู้นำศาสนานะครับก็ เป็นเสื่อมทรามแล้ว ดังนั้นก็ไม่มีพี่เลี้ยงแล้วก็ไม่มีผู้นำศาสนาด้วย ก็มีผู้นำศาสนาแต่เสื่อมทรามแล้วแล้วก็ไม่มีผู้ที่ สอน พระวจนะของพระเจ้า เป็นสถานการณ์แบบนี้นะครับ แล้วแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับก็ปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเซการียานะครับเขาก็เป็นอยู่ในกองเวรอาบียานะครับ เขาก็เป็นใครนะครับเป็น ปุโรหิตนะครับ แล้วก็เขาเป็นปุโรหิตก็เป็นซึ่งเป็นช่วยรับใช้นะครับก็ในพระวิหาร ก็เซการียเซการียซาการียาก็ เป็นผู้ที่ เป็นช่วยเป็นทำงานรับใช้ในพระวิหารแล้ว แล้วก็เขาก็เป็นยังไงครับข้อที่หกนะครับท่านทั้งสองเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้าและดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มี ที่ติเลย พวกเขาเป็นยังไงครับพวกเขาก็เป็นคนที่พยายามจะเชื่อฟังพยายามจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่นะครับ แต่ว่าพวกเขาก็มีปัญหานะครับก็ข้อที่เจ็ดนะครับแต่ท่านทั้งสองไม่มีบุตรเพราะว่านางเอลิซาเบธก็เป็นหมันและท่านทั้งสองก็ชราแล้ว พวกเขาก็มีปัญหาแม้ว่า พวกเขาก็รับใช้ในพระวิหารได้ และพวกเขาก็เป็น คนคนที่พยายามจะเชื่อฟังพระเจ้าด้วย แต่ก็มีปัญหาใหญ่ก็คือว่าพวกเขาก็ไม่มีลูกนะครับ แล้วก็ในสมัยนั้นก็การที่ไม่มีลูกก็ก็ทำให้ก็ถือกันว่าคนที่ เป็นได้รับสาปแช่งจากพระเจ้านะครับ แล้วก็ทำให้พวกเขาก็มีความทุกข์ยาก ในสถานการณ์นั้นก็ เซคาริยานะครับเป็น เขาก็ เป็นเผาเครื่องหอมบูชานะครับตามการทำบทบาท ของปุโรหิตนะครับ ข้อที่เป็นนะครับเมื่อเซคาริยาก็ทำหน้าที่ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้าในคราวที่กองเวรของท่านเช้าประจำการนะครับ ในตอนนั้น พวกเขาก็ เซคาริยาเมื่อเซคาริยานะครับก็เผาเครื่องหอมบูชานะครับแล้วก็ข้างนอกก็เป็น ข้างนอกคนที่อยู่ในข้างนอกก็อธิษฐานเผื่อด้วย ในตอนนั้นนะครับก็ ทูตสวรรค์ก็ปรากฏออกมาต่อหน้าเซคาริยานะครับแล้วแล้วก็เป็นเรื่องพูดเรื่องเกี่ยวกับกำหนดของโยนผู้ให้บัพติศมานะครับ ในที่นี้นะครับก็ ปัญหา นี้นะครับก็เป็นปัญหาของภรรยาสามีภรรยานะครับก็เซคาริยากับเอลิซาเบธนะครับ แต่ว่าเขาไปในข้อที่สิบสามนะครับ ข้อที่สิบสามก็ บอกว่าแต่ทูตสวรรค์ก็องค์นั้นก็กล่าวแก่ท่านว่าเซคาริยาเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว ไม่ถึงว่า เป็นเซคาริยากับเอลิซาเบธก็อธิษฐานเพื่อให้มีลูกนะครับนานแล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ เป็นทูตสวรรค์นะครับก็บอกเรื่องกำเนิดของ โยนผู้ให้บัพติศมานั้นก็มีความหมายอะไร พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเซคาริยากับเอลิซาเบธแล้ว พระเจ้าทรงตอบสนองต่ออธิษฐานของสองคนแล้ว นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็โยนผู้ให้บัพติศมาเป็นใครนะครับข้อที่สิบหกนะครับ ข้อที่สิบหกว่าเขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอล หลายคนให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของพวกเขานะครับ เป็นโยนผู้ให้บัพติศมานั้นก็เป็นผู้ที่ทำให้ชนชาติอิสราเอลนะครับเข้ามาหาพระเจ้า พระเขา เป็นโยนผู้ให้บัพติศมานั้นก็เป็นผู้ที่เป็นเตรียมหนทางของพระเยซูคริสต์นะครับ ก่อนที่พระเยซูคริสต์นะครับทำพันธกิจ เป็นเพื่อช่วยให้ คนอยู่ใน เพื่อให้ คนที่อยู่ในโลกนะครับก็เข้ามาหาพระเจ้านะครับ และเป็นโยนผู้ให้บัพติศมานะครับเตรียมหนทางของ พระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อกี้บอกเลยว่าตอนนั้นนะครับไม่มีการเปิดเผยจากพระเจ้า ระหว่าง สี่ร้อยปี และเป็นอยู่ในสถานการณ์นะครับที่อยู่ใต้ การบังคับของประเทศโรมด้วย แล้วก็ผู้นำศาสนาก็เป็นผู้ที่เป็นเห็นแก่ตัวเห็นประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นนะครับ ก็ในเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะครับก็มี คนที่ อธิษฐานเพื่อ อธิษฐาน เพื่อ พระเจ้านะครับ อธิษฐานเพื่อ ปัญหาของตัวเองนะครับต่อหน้าพระเจ้านะครับ ตอนนี้พระเจ้าทรงทำงานโดยอะไรครับโดยคนที่ มีปัญหาเกิดขึ้นและอธิษฐานนั้นนะครับ ตอนนี้พระเจ้าทรงทำงานนะครับคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ก็เราก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็อาจจะมีปัญหา ดังนั้นนะครับเราต้องการ ไปหาพระเจ้าด้วย ในตอนนั้นก็พระเจ้าทรงทำงาน ทำไมพระเจ้าทรง อนุญาตให้ คนที่พยายามจะเชื่อฟังนะครับได้รับความทุกข์ยาก บางที่ก็เรายังไม่เข้าใจ บางที่ก็เราก็ไม่ยอมรับ ในตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างไรนะครับ แต่พระเจ้าทรงทำงานผ่าน การอธิษฐานของคนที่พยายามจะเชื่อฟังพระเจ้าและพระเจ้าทรงนำชีวิตของคนที่พยายามจะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วแล้วก็พระเจ้าทรงปกครองทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าด้วยนะครับ ก็ทูตสวรรค์นะครับก็ บอกเรื่อง งานของพระเจ้าแล้วแต่เซคาริยายังไงเซคาริยาทำยังไงครับเซคาริยาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเขาก็ไม่เข้าใจนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับบอกว่า เซคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้ารู้ รู้รู้แน่ได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้าชราและภรรยาก็อายุมากแล้วนะครับ เขาก็ แม้ว่าเขาก็อธิษฐาน นานแล้ว แต่ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเราแล้วเซคาริยาเป็นยังไงครับเซคาริยาก็ไม่เชื่อ แม้ว่าเขาอธิษฐานแต่ไม่เชื่อ ตามที่เราอ่านแล้วว่า พวกเขาก็เป็นอะไรครับคนที่พยายามจะทำบัญญัติของพระเจ้าและไม่มีที่ดีเลย ถ้าอย่างนั้นก็เขาก็พยายามจะเป็นสัตย์ซื่อ ต่อหน้าพระเจ้าพยายามจะตามพระเจ้าของพระเจ้าแต่มีปัญหาคือว่า ความเชื่อยังไม่พอนะครับ ถ้าอย่างนั้น เป็น โยนถึงนะครับก็โยน คิดนะครับก็ ชีวิตของเราเป็นยังไง ทุกคนมีความเชื่อ ต่อหน้าพระเจ้าไหม แม้ว่าเราอธิษฐานนั้น แต่อาจจะมีความสงสัยนะครับว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานหรือไม่ เราใช้ชีวิตนะครับก็พยายามจะเชื่อฟังก็ดีนะครับ พยายามจะไม่ทำบาปก็ดี แต่ว่าก็ไม่มีปัญหา ไม่มีความเชื่อมีความเชื่อก็ยังไม่พอก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเมื่อเราอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าก็เราเชื่อเลยว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานนะครับสิ่งที่ดีกับเราด้วยหรือเปล่านะครับ นะครับเซคาริยานะครับไม่เชื่อนะครับ แล้วแล้วก็ข้อที่ยี่สิบนะครับข้อที่ยี่สิบก็บอกว่านี่เนี่ยเพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเราที่จะสำเร็จตามกำหนดท่านจะเป็นใบ้พูดไม่ได้จนกว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น บอกว่า ไม่เชื่อแล้วนะครับท่านจะเป็นใบ้นะครับ คนที่ไม่สามารถบอกได้อย่างนั้นนะครับไม่สามารถพูดได้ ถ้าอย่างนั้น เราอาจจะสรุปว่า เขาก็เป็นคนใบ้นะครับเพราะเขาก็ไม่เชื่อฟังเขาก็เพราะว่าเขาพวกเขาก็ไม่ได้เชื่อ ครับก็ ไม่เชื่อพระเจ้า ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ทีนี้อันนี้ก็เป็นการที่สอนจากพระเจ้าหรือไม่ เป็นการที่สอนหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นก็เราจะใคร่ครวญอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ต่อจากนั้นเขาจะเป็นยังไงนะครับเขาก็พูดไม่ได้ถ้าอย่างนั้นนะครับไม่สามารถตอบสนองนะครับสถานการณ์ทุกอย่าง นะครับเกิดขึ้นได้นะครับ ในพันธสัญญาเก่านะครับก็ โยชูวนะครับโยชูวก็ พระเจ้าทรง ตรัสให้ ชนชาติยิวนะครับก็มุม เป็นกำแพงเยริโคนะครับ ตอนนั้นพระเจ้าทรงสั่งว่า ห้ามพูด ใน การมุมมุม กำแพงเยริโคนะครับ ถ้า พระเจ้าทรงอนุญาตให้ชนชาติอิสราเอล พูดสิ่งที่ตัวเองคิดไว้นั้นนะครับจะเป็นยังไง น่าจะมีความโบนและก็น่าจะมีการพูดนะครับโดยไม่เชื่อ ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็พวกเขานะครับก็ไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็พวกเขาก็ทำตามสิ่งที่ตัวเองคิดไว้นะครับ เมื่อเรามักจะพูดนะครับสิ่งที่ตัวเองคิดไว้เสมอนะครับ แทนที่จะพูดโดยความเชื่อแต่พูดสิ่งที่มีคำบนนะครับก็ยอมมากขึ้นด้วย ถ้าอย่างนั้น ความเงียบนะครับการเงียบของ เซคาริยานะครับ อาจจะเป็นการปกป้องของพระเจ้านะครับ ที่ไม่ให้นะครับพูดนะครับสิ่งที่ไม่เชื่อนะครับ แล้วก็เซคาริยานะครับแล้วก็เขาก็ใคร่ครวญนะครับก็งานของพระเจ้าและก็พระเจ้าของพระเจ้าด้วย แล้วก็พวกเอ่อแล้วก็เซคาริยานะครับก็อยู่ในนะครับก็ทำสมาธิธรรมกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งด้วยนะครับ และจริงๆนะครับแล้วแล้วก็เอ่อตามตรัสของพระเจ้านะครับแล้วแล้วก็เอลิซาเบธนะครับคลอดลูกแล้ว แล้วก็หลังจากนะครับเอลิซาเบธคลอดลูกแล้วข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ ภายหลังนะครับนางเอลิซาเบธนะครับภรรยาของท่านตั้งครรภ์และอยู่กับบ้าน อย่างเดียวอย่างเงียบห้าเดือน นางกล่าวว่าบอกว่าเขาก็อยู่บ้านอย่างเงียบเงียบห้าเดือน ถ้าอย่างนั้นเซคาริยากับเอลิซาเบธก็ ใช้ชีวิตยังไง ใช้ชีวิตก็ ก็อยู่สองคนอย่างเดียว แล้วก็พวกเขาพวกเขาก็ใช้ชีวิตที่เงียบมากนะครับ แต่ พวกเขาก็เป็นธรรมสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแล้วก็ใคร่ครวญงานของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้พวกเขาอย่างไรครับข้อที่ยี่สิบห้านะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้าในวันที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเพื่อว่าความอดสูของข้าพเจ้า ที่อยู่ ท่ามกลางคนทั้งปวงจะหมดสิ้นไปนะครับ ถ้าอย่างนั้น เขาก็เป็นคนใบ้ก็เป็นการที่สอนหรือไม่ ก็อาจจะดูเหมือนเป็นการที่สอน แต่ว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการที่สอนสิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีนะคะ เป็นอย่างคะเป็นสิ่งที่ดีกับ สองคนนะคะ ในท่ามกลางเท่านั้นในท่ามกลางสถานการณ์นั้นนะคะพวกเขาก็ใคร่ครวญพระเจ้ามากขึ้นแล้วสุดท้ายนี้เขาก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วย ในการกระบวนการที่ดูเหมือนไม่ค่อยดีแต่พวกเขาก็มีความเชื่อเข้มแข็งมากขึ้น แม้ว่าพวกเขาก็พยายามจะเชื่อฟังพระเจ้าแต่ความเชื่อของเขาก็เป็นยังไงยังไม่พอ ยังไม่พอก็ เป็นยังไงก็ไม่ดีแต่พระเจ้าทรงอนุญาตให้ กอดเป็นสิ่งที่ดูเหมือนไม่ค่อยดีแต่สุดท้ายนี้พวกเขาก็ใคร่ครวญพระคุณของพระเจ้าแล้วสุดท้ายนี้เขาก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ามากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นในที่นี้นะครับ อันนี้เป็นการที่สอนหรือไม่ก็ไม่สำคัญกันนะครับ ไม่สำคัญ มีสิ่งที่สำคัญมากคือว่าพระเจ้าทรงใช้สถานการณ์ดูเหมือนไม่ค่อยดีแต่สุดท้ายนี้ ซาการิยากับเอลิซาเบธนะครับก็ เป็นตระหนักงานของพระเจ้ามากขึ้นแล้วแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น คนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์นั้นนะครับ ก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีก็ตามแต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นสิ่งที่ดีกับเรานะครับ ถ้าอย่างนั้นทุกคนอธิษฐานเพื่ออะไรดี ตอนนี้อธิษฐาน อะไรอยู่นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเชื่อว่าพระเจ้าทรงทำงานนะครับก็ในท่ามกลางเรานะครับบางทีนะครับเราอาจจะเจอกับสิ่งที่ไม่ดีก็ตามแต่พระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ดีกับเราด้วยนะครับเราจะอธิษฐานเพื่อนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้ากับเรา ในวันนี้ เราก็เข้าใจเลยว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงประทานสิ่งที่ดีกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรกับเราทุกคนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ซึ่งนะครับตอบคำอธิษฐานของเรา และพระเจ้าก็ทรงเป็นผู้ที่ ทรงนำชีวิตของเราเสมอไปแม้ว่าเราอาจจะเผชิญกับสิ่งที่ไม่ดีก็ตามขอให้เราตระหนัก นะครับก็พระสัญญาของพระเจ้าและขอให้เรานะครับก็ยึดถือ เป็นเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วย ขอให้เราทุกคนนะครับที่จะเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณมากขึ้น ด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สมาชิกทุกคนนะครับก็ ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วแล้วก็เจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณมากขึ้นใน